สองสาวฮอตระดับโลกที่เคยมีข่าวลือออกเดทกับ VBTS บลิงและอาร์มี่จะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วเพราะล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาในโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์คลิปของ VBTS สวีทกับเจนนี่แบล็คพิงค์ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส และทางต้นสังกัดออกมาเปิดเผยไม่เป็นทางการว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปิน และวันนี้จะพามาส่องเรื่องหัวใจของวีว่าเคยมีข่าวเด็ดกับใครมาบ้าง ทุกข่าวทางเจ้าตัวและทางต้นสังกัดไม่เคยออกมายืนยันเลย ดังนั้นฟังขำๆพอ 1. จอยเรดไวเรตในปี 2014 ถึง 2019 วีและจอยเป็นคู่ที่น่าจับตาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าทั้งคู่มักจะเจอกันที่รายการเพลงอยู่บ่อยๆ รวมถึงเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกเอะใจ กินเวลายาวนานถึง 6 ปี แต่แล้วเมื่อปี 2020 จอยก็ได้ประกาศเปิดตัวคบกับแรปเปอร์หนุ่มครัชอันเป็นปิดตำนานจิ้นอย่างยาวนาน 2. จือวีทไวในปี 2019 มีข่าวลือเล็กๆน้อยๆออกมาว่าวีและจือวีออกเดทกันโดยที่ทั้งคู่ใส่เสื้อเหมือนกัน แต่นี่ก็เป็นแค่หลักฐานชิ้นเดียวที่มี นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีโมเมนต์อะไรออกมาอีกเลยจูเลียโอแฮนเซน ในปี 2022 ช่วงเดือนมิถุนายน วีกับจูเลียโอแฮนเซน มีข่าวลือออกเดทกันหลังจากที่จูเลียอัปเดตรูปใน Instagram Story กับวีอย่างสนิทสนม พร้อมแคปชั่นบอกว่า First Date Julia and V แต่หลังจากนั้นจูเลียก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเธอกับวีเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นและข่าวลือล่าสุดที่ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นจริงที่สุดสำหรับวีและเจนนี่แบล็คพิงค์ทางต้นสังกัดได้ออกมาเปิดเผยไม่เป็นทางการว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปินทำให้หลายคนเริ่มปักใจเชื่อมากขึ้นว่าทั้งสองคนอาจกำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็เป็นได้